สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกๆท่านนะฮะ กันประจำเช่นเคยนะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะครับ เช้านี้วันที่24นะฮะ พุธที่24นะครับดูผลของเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนะครับ 1 2 3 4 5จุดนี้นะครับ มาดูนอยพิเศษก่อนนะครับ4 4 8 1 8นะครับ นี่ได้เลข1เลขเดียวนะ เป็นวิ่งรูด1นะครับ เลข1นะครับ มาปกติ880 83นะครับ880 83 80 83นะฮะ70779นะครับ70779นะครับ หลุดเยอะมากเมื่อวานอันนี้หลุด นี้หลุดหลุดเข้าตัวเดียวหลุด อันนี้ได้แค่เป็นตัววิ่งรูดนะครับ นะฮะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูของวันนี้กันนะครับ880เมื่อวานเลข8มา เยอะนะครับ เลข7เลข8นะ3 5อันนี้6 7อันนี้เลข8 1 2 5 6แล้วก็8นะครับ6 8 4 0 3 1 4 2 0ดูเลข8กันหน่อยนะครับ เลข8นะ เลข8 1 2 5 7แล้วก็9นะครับ สีน้ำเงินนะหลุดมา2วันแล้ว มาเป็นเลข6นะครับ2 3 4 6นี้หาในกรอบนะครับ3 5 6 7 1 2 5 7 9 53 56 51 52แล้วก็59นะครับ73 76 71 72แล้วก็79นะ อันนี้มาหา ตัวเน้นกันนะครับ หาตัวเน้นกันหน่อยนะครับเลข5เลข7นะ5 5 5นะครับ ได้เลข5เลขเดียวนะฮะ มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับเลข4มี1 2เลข8 1 2เลข6 1 2 3เลข1 1 2 3เลข3 1 2ตัวนะครับ เลข0 1 2เลข2 1 2 3เลข4 1 2 6 1 2ครับ วันนี้เด่นที่เลข5นะครับ2เลข2เลข3เลข6 2 3 6นะครับ2 3 6นะฮะ6กับ2ชนกัน52 56นะครับวันนี้ ไม่ทางนี้นะฮะ หนักไปทาง56หน่อยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะตัวเลขไม่เข้าไม่หลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะขอทุกท่านโชคดีพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ